ก็สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมา รีวิวเซิร์ฟนะครับ นี้ก็เป็นเซิร์ฟ ชื่อแมลงทอดนะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟเปิดใหม่ เซิร์ฟก็เพิ่งอัปเดตนะครับ กดดูที่กระเป๋าได้เลยนะครับ มันจะแจกเยอะมากครับ สามารถ donate ได้นะครับ donate ก็ทักหาแอดมินติดต่อแอดมินในดิสได้เลยนะครับ ต่อไปสุ่มกาชารถได้เลยนะครับ จะแจกกาชา ก็รอตรงนี้สักพักนะครับ เดี๋ยวมันก็ได้มา ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็จะมาดู นี่นะครับคาตานะที่ แจกนะครับ ก็จะเป็นคาตานะแดงนะครับ นี่ก็เป็นร้านค้า ร้านค้าซื้อ ของต่างๆนะครับ อาหาร เสียงผมก็แบบ อยากนอนนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็น ที่ซื้อหมวกกันน็อก นี่ก็เป็นตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ต่อมาคือดูเลเวลนะครับ จัดอันดับเลเวล ต่อมาก็จัดอันดับเงินเขียวนะครับ โอเคครับ ต่อมาก็จะเป็นที่ จุดเรียกรถนะครับ ก็รีรอมันนะครับ นี่นะครับ ก็ รถมาแล้วครับ ก็เปิดสตาร์ทเครื่องได้เลยครับ กด N สตาร์ทเครื่อง โอเคครับ ต่อไปก็ดู จี พี เอส นะครับ มีงาน ขาวงานดำนะครับ แล้วก็สถานที่ต่างๆ เราก็จะไป ซ้อม จุด ตี เอ็น พี ซี นะครับ ประเทศนี้มีนะครับ ก็ถึงแล้วนะครับ กด N เข้ามาได้เลย แล้วก็จะเห็น เอ็น บี ซี รอนะครับ ก็ตีได้เลยครับ จุดซ้อมอาวุธครับ ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับ ใครอยากเล่นเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ มาเล่นกันเยอะๆนะครับ แจกฟรีของฟรี